ก็เพื่อนๆทุกคน ก็ขอบคุณมาก ที่รักและห่วงใยกัน ขอบคุณมาก ที่ เรามีเว็บห้อง เรามีวิดีโอ มีสื่อดีๆ มีความประทับใจที่เก็บไว้ ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาดู เข้ามาติดเข้ามาชม ขอบคุณมาก ขอบคุณมิตรภาพที่ดีตลอดสามปี ขอบคุณความช่วยเหลือมากๆ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ วิทยาลัยดอนบอสโก สร้างให้เพื่อผมรู้จักกับเพื่อนที่ดี ผมซึ้งน้ำใจมากตอนที่ผมเกิดอุบัติเหตุ ขอบคุณ ไอ้ก้าที่มาเราเป็นเพื่อน ขอบคุณซัน ขอบคุณอาร์มกับรันที่ซื้อน้ำเขียวให้ผมกิน
คิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกับการเราลบคุณท่าน กตัญญู โลกและภัยยามาแก้วบานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ขอบใจพวกเราทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราหยุดแค่ตรงนี้ก่อน
มีคำสัญญา เราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน
มีหกแบบเลย
สัญญาที่ให้กัน
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง จะมีเราและนายเสมอ
แท็กสอง อันไหนวะเนี่ยที่มึงเขียน